สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการดื่มกาแฟยามเช้า วันนี้อากาศเย็นๆนะครับ ลมอ่อนๆโชยๆนะครับ
สาม
อืมควันทุยเลย <laughs> หืม
เออค่ากองไม้ออกใช่ไหม ใช่อันเนี้ย
เออ กองใหม่เขานี่แหละ
อืม ไม่ดี ท้ายมองดำๆลงดีขนาดเลย
<laughs>
<laughs>
เห็นด้านหลังนี่ก็เป็นกองไม้กฤษณานะครับ ที่ยังไม่ได้
เนี่ยมองดำขายได้เป็นล้านเป็นแสนนะจ๊ะ
ผ่าครับ
มันยังไง
<laughs>
ไม่อะไรวะ
เอามาใหม่นะครับชุดนี้นะคุณน้ามาใหม่
พิจารณาเนี่ย เขารวยดีเถอะเด้
นั่งอันนี้กลิ่นหอมกลิ่นออกเลยนะครับเพื่อนๆ ดูครับ ความเบลอเลย มันใบไม้ร่วงดีจังวะ <laughs> อืมใบไม้ร่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใบคอนะครับร่วง อันนี้ให้ดูไม้กฤษณานะครับเพื่อนๆ ของคุณน้าเขาเอามา ก็ มีเรื่อง เล่า มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้น เอ่อกับโปรไฟล์เราแบบไม่ปกติอย่าเพิ่ง ตระหนกตกใจ มากเกินไปนะครับใจเย็นๆก่อนเนาะ เพราะหลายๆท่านก็ อาจจะตกใจมากเกินไปจนลืม ดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ เพราะ บางอย่างมันเป็นที่ระบบนะครับ ถ้าเราทำตามปกติ ก็ไม่ได้ผิดอะไรอยู่แล้วนะตัวตัวเราก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะครับ ผมเจอมา <coughs> ผมเจอมาสองเรื่องนะครับ เอ่อช่วง ช่วงสองอาทิตย์นี้แล้วมั้ง ก่อนหน้านี้ก็เจอเรื่องของ ค่าลิขสิทธิ์เพลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปเห็นครีเอเตอร์ท่านหนึ่ง เขาทำคลิปออกมาบอกว่าเป็น ค่าลิขสิทธิ์เสียงเพลงจากโฆษณา <laughs> เออ อันนี้ก็แปลกนะครับ ผมเจอทั้งหมดสามคลิปนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ กดเข้าไปดูก็เขาก็มีให้กดยอมรับ การ อะไรล่ะ ส่วนแบ่งเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นแหละนะครับ แต่พอดี คลิปผมมันไปโดนในไลฟ์สด ซึ่งมัน <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามีโฆษณามาจากไหนเนาะ แล้วก็ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปล่อยไว้งั้นแหละ โดนทั้งหมดสามคลิป แล้วมันก็หายไปเองนะครับ ตรงกล่องข้อความแจ้งเตือนหายไปเอง <laughs> ต่อมาก็มาเจอ อ่า โปรไฟล์แนะนำไม่ได้ <laughs> อันนี้ล่าสุดที่เจอกันเยอะๆนะผมก็ว่าเอ๊ะทำไมแนะนำไม่ได้ พอเข้าไปดูหน้าฟีดพริบเลย <coughs> คนนั้นก็โพสต์คนนี้ก็โพสต์แสดงว่าเป็นที่ระบบนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเช่นเคยนะครับ รอไปสักพักนึงก็กลับมาเองครับ ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้ว ก็เป็นประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนๆ ก็เช้านี้ก็เดี๋ยวไปทำงานแล้วครับ ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ ถ้าวันนี้มันแย่ก็ใช่ว่าจะแย่เสมอไป สู้ๆนะครับ ซักแมนบอแมน